สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาแชร์การแปรรูปโกโก้ผลสดนะคะ เป็นโกโก้อบแห้ง ซึ่งสำหรับวันนี้ก็จะเป็นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน จะเป็นยังไงมารับชมกันได้เลยค่ะ เราจะนำโกโก้ผลสดมาทุบและหลังจากนั้นเราก็จะคว้านเอาเนื้อข้างในที่เป็นสีขาวๆออกมา ในส่วนที่งอกหรือเน่าเราจะไม่เอาเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาใบตองมารองข้างๆลังไม้ที่จะเอาไว้ใส่เนื้อข้างในของโกโก้ เมื่อเราใส่เนื้อข้างในไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะปิดใบตองไว้ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงที่เราหมักไว้ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ทั้งข้างนอกและข้างในในการตากโกโก้ เราจะมีโรงอบสำหรับตากโกโก้ของเรานะคะ เพื่อจะแปรรูปเป็นเมล็ดโกโก้อบอบแห้ง และนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะที่เราแชร์คร่าวๆให้ทุกคนดูเกี่ยวกับเรื่องของการแปรรูปเป็นโกโก้อบแห้ง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นสาระแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านค่ะ